สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่สินชัยทองมั่ง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลราชนิยมอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลง โคกหนองนาโมเดล ซึ่ง ที่ทำในหมู่ที่หกตำบลราชนิยมนะครับ ในพื้นที่สามไร่ ความรู้สึกที่ได้ร่วมโครงการนี้นะครับ เนื่องจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี ได้ เล็งเห็น ผมเองก็ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็น จำเป็นนะครับ ที่อยากจะได้ให้นักเรียนที่ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงในหมู่บ้านชุมชนของผมนี้ได้มาเป็น ที่ศึกษาดูงานและเรียนรู้นะครับ จากการที่ผมได้ไปอบรมมาผมก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ ดำเนินทางตาม แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะสำหรับอำเภอไทรน้อยของเรานะคะ ก็ได้งบประมาณในส่วนของงบฟื้นฟูที่ดำเนินการโครงการโคกหนองนาโมเดลอะค่ะ ก็คือจุดนี้นะคะเป็นจุดหมู่หกตำบลราชนิยมค่ะ ซึ่งกระบวนการในการบริหารจัดการของอำเภอเรานะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกหน่วยงานที่เข้ามาเป็นภาคีร่วมกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตำบลราชนิยมเนี่ย มีติดภารกิจแต่เราก็ได้รับความ เอื้ออาทรนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลใกล้เคียง ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่นะคะ ก็ได้ส่งช่างซึ่งเป็นช่างที่มาช่วยในเรื่องของการควบคุมงาน แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดราคากลาง แล้วก็ในการตรวจรับด้วยค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ได้รับ ความมีน้ำใจจากเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ แล้วก็ผู้บริหารของเรานะคะท่านนายอำเภอก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ ก็การบริหารจัดการนะคะ ในส่วนของการทำเรื่องของการซื้อจ้างก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑารัตน์แห่งชาตินะคะ เป็นนพต ของอำเภอไทรน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมณรงค์ชัยศรีรำเป็นนปต บ้านราชนิยม อำเภอไทรน้อยนะครับ
เอ่อในแต่ละวันเราสองคนเช้ามาก็จะมีรดน้ำต้นไม้ค่ะ มีพรวนดินใส่ปุ๋ย เอ่อกำจัดวัชพืชบ้างถ้า เอ่อวัชพืชขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่ บางวัน เราก็มี การทำปุ๋ยผสมปุ๋ยค่ะ
ก็โดยหลักกสิกรรมธรรมชาติโดยหลักของโคกหนองนาโมเดล สิ่งที่นปตน้องหญิงได้กล่าวไปก็เป็นการเน้นย้ำในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ เรามีการปลูก พวกมะเขือเทศมะเขือเปราะมะเขือพวงมะละกอแม้กระทั่งพริกจะเป็นพริกหยวกพริกกะเหรี่ยงพริกอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถรับประทานได้ซึ่งเราจะแซมไปกับ แปลง แปลงของต้นไม้ เศรษฐกิจแปลงของพืชผักสวนครัวที่จะมีการรวบรวมเอาผลไม้ชนิดต่างๆมารวมกันนะครับ ซึ่งผลออกมาก็สามารถที่จะ ทำการ เก็บพืชผลเอามารับประทานได้ นะครับ ความภูมิใจ ความภูมิใจคือเราได้เรียนรู้เราได้ศึกษา ถึงหลักเกณฑ์ของการมาทำโคกหนองนาโมเดล ซึ่งมันมีวิธีการต่างๆตามหลักของธรรมชาติและตามหลักของ ทฤษฎีที่ได้รวบรวมองค์ความรู้มามอบให้เช่นการทำปุ๋ยคอกการทำปุ๋ยชีวภาพ แล้วการพรวนดินแม้กระทั่งดินซึ่งเราสามารถที่จะ วิจัยหรือก่อนจะปลูกพืชผลนี่เราก็สามารถที่จะปรับปรุงทุกตัวให้มันอยู่ในสภาพที่สามารถจะเติบโตได้นะครับ
ส่วนส่วนของนปตหญิงนะคะก็คือ หนึ่งความภูมิใจคือ ได้ลองมาอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้ลองปลูกเองเอ่อ ปุ๋ยก็ได้ผสมเองและได้นำไปใช้เองทฤษฎีต่างๆที่เราแบบเราได้ศึกษามาเราก็ได้นำไปใช้เองค่ะ